สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราก็จะได้ พูดถึง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับรอมฎอน ซึ่งเป็นที่ได้ข้อความจากหนังสือฟะตาวารอมฎอนที่พูดค้างไว้เมื่อครั้งที่แล้วก็คือ ดูอา ว่าถ้าคนคนหนึ่งไปพบกับค่ำคืนไลลาตุลกอดนี่ นะเขาจะกล่าวดูอาว่าอย่างไร อันนี้ก็ได้รับคำตอบว่ามีรายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์ ท่านหญิงอาอิชะห์กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ถ้าฉัน ทำอิบาดะห์นี่ไปตรงกับค่ำคืนไลลาตุลกอด นะจะให้ฉันกล่าวอะไรบ้าง รอซูลก็กล่าวกับท่านหญิงอาอิชะห์ว่ากูลี อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟูอันนาฟะฟูอันนี จะฟะฟูอันนาก็ได้ฟะฟูอันนีก็ได้นะครับ ก็ อาอิชะห์ก็ได้รับคำตอบจากนบี ว่าถ้าเธอพบกับค่ำคืนไลลาตุลกอด ให้เธอกล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟูอันนี โอ้อัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์พระองค์เป็นผู้ทรงให้อภัย ขอพระองค์โปรดให้อภัยพระองค์ทรงรักการให้อภัย ขอพระองค์โปรดให้อภัยแก่ฉันด้วย ขอการให้อภัยอย่างเดียว นะครับ โอ้อัลลอฮ์ พระองค์เป็นผู้ทรงให้อภัยพระองค์ทรงรักการให้อภัยขอพระองค์โปรดอภัยโทษให้แก่ฉันด้วย อ้าว ทีนี้พอเราทราบอย่างนี้เราก็อ่าน ก็ขอต้นนี้แหละ ขอตอน เรา เจอไลลาตุลกอดหรือไม่เจอก็แล้วแต่เราก็อ่าน ขอดุอาเนี่ย ทั้งเดือนเลย ในคืนทุกคืนเลยก็ได้อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟูอันนีอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟูอันนีนะครับ โอ้อัลลอฮ์พระองค์ทรง พระองค์เป็นผู้ทรงให้อภัยรักการให้อภัยขอพระองค์โปรดอภัยให้กับฉันด้วย นะครับ นี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนอาอิชะห์ นะ เราก็ สรุปอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปอ่านในหะดีษ ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะนบีก็ กล่าวว่ามันกอมาไลละตันกอดรี อีมานัน วะติซาบันกุฟิรอละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิ มุตตะฟะกุนอะลัย บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรี และก็ซอฮีฮ์มุสลิม นะครับซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม ได้บันทึกหะดีษบทนี้ไว้ ก็มีข้อความว่าใครที่ ดำรงละหมาดในค่ำคืนไลละตุลกอด นะอีมานัน ด้วยศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ วะติซาบันและก็หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ หวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ เขาจะได้รับการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านๆมา นี่เห็นไหมก็หมายความว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษในความผิดของเขา ที่เขาทำมาแล้ว ถ้าเขา ไปดำรงละหมาดตรงกับค่ำคืนไลละตุลกอด นะครับด้วยอีมานด้วยการหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ นะครับ เราก็ได้ ข้อมูลตรงนี้นะครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่ามีเครื่องหมายมีอาลามาตไหม มีเครื่องหมายของค่ำคืนไลละตุลกอดหรือไม่ อ๋อหมายความว่าเราเนี่ย เรา ไม่รู้ว่าไอ้ค่ำคืนไลละตุลกอดเนี่ยมันเป็นคืนไหนหรอก แต่ถ้าเราไปดู ในคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็จะบอกว่าให้เราแสวงหาค่ำคืนไลละตุลกอด10 คืนสุดท้ายของรอมฎอน ตามที่บุคอรีมุสลิมได้บันทึกหะดีษไว้10 คืนสุดท้ายของรอมฎอนนบีส่งเสริมนบีสนับสนุน ให้แสวงหา ค่ำคืนไลละตุลกอด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นค่ำคืนที่มีจำนวนขี้ เป็นค่ำคืนที่มีจำนวนขี้นะครับ ทีนี้ไอ้ค่ำคืนที่มีจำนวนขี้ของ10คืนสุดท้ายเนี่ยเราจะพูดว่ายังไง ก็ต้องพูดว่าต้องนับว่า ไล่แต่กลางคืนเท่าไหร่มา คืนที่21ถูกต้องไหมครับคืนจำนวนขี้ คืนที่23คืนที่25คืนที่27คืนที่29นะครับนี่เป็นค่ำคืนที่มีจำนวนขี้ และก็เป็นค่ำคืนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าให้เรานี่แสวงหา ค่ำคืนเหล่านี้ รวมถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย ท่านนบีเองเนี่ยท่านก็ขมักเขม้นใน10คืนสุดท้าย ทางนี้ก็ขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์ ทางนี้ก็เพื่อที่จะหวัง จะได้รับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ แล้วก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่อุมมะห์ประชาชาติของท่านด้วย เมื่อ เราทราบอย่างนี้เราก็ ทำอิบาดะห์ใน10คืนสุดท้ายของรอมฎอนให้หนักให้เยอะ นะครับนอนให้น้อยทำอิบาดะห์ให้เยอะ นะครับ ซึ่ง บางเดือนเนี่ยเราจะนอนเยอะทำอิบาดะห์น้อยแต่ในรอมฎอนนี่ขอให้ทำอิบาดะห์ให้เยอะแล้วก็นอนให้น้อย ทำงานศาสนาให้เยอะ อะไรทำนองนี้นะครับ ซอฮีฮ์จากท่านนบีนี่เราก็ทราบแล้วอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะว่า10คืนสุดท้ายของรอมฎอนแล้วก็เน้นค่ำคืนที่มีจำนวนขี้ผมก็นับให้ฟังไปแล้วว่าค่ำคืนที่มีจำนวนขี้นี่ก็คือ21 23 25 27และก็29นะครับ ทีนี้ส่วนอะไรนะ ส่วนคนที่จะมุ่งไปสู่ค่ำคืนที่27เลย นะเพราะว่าบางคนเขาไปอ่านสรุปรายงานมานี่เขาก็บอกว่า ค่อนข้างจะแน่คืนที่20คืนที่27เนี่ย นะครับ อย่าพูดเลยว่าค่อนข้างจะแน่นะ เราพูดว่า เป็นที่หวังเนี่ยดีกว่าไหมเป็นที่หวัง นะเพราะในหนังสือก็ใช้คำว่าเป็นที่หวังว่าจะเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดร์เท่านั้น นะก็คือหวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า10คืนสุดท้ายที่มีจำนวนขี้เนี่ยน่าจะเป็นค่ำคืนที่27แต่ถ้าเราไม่ประมาท นะถ้าเราไม่ประมาทใช่ไหม เราก็ ทำเลยทำอิบาดะห์อย่างที่ผมบอกมาแล้วทั้งเดือนเลย แล้วก็เน้นหนักๆเลยก็คือ อะไรนะ10 คืนสุดท้าย ก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่า จะได้รับ ค่ำคืนอันมีเกียรตินี้นะครับส่วนเครื่องหมาย ที่จะทำให้เราเห็นเนี่ย ทำให้เรารู้เนี่ย เขาก็มีบอกว่า <coughs> เครื่องหมายเนี่ยนะ หนึ่งเขาบอกว่าพอ เราตื่นเช้าขึ้นมานะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่มองไปทางทิศตะวันออกเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย ดวงอาทิตย์เนี่ย จะแสงของมันเนี่ยใส นะแล้วก็ ไม่ร้อนจัด นะ แสงน่ะชัดเจนใส ฟองฟ้าใสแสงดวงอาทิตย์ใสแต่ว่าไม่ร้อน นี่ในทางทิศตะวันออก นั่นประการที่หนึ่ง แล้วก็ประการที่สองเขาบอกว่าหัวใจของคนเนี่ย จะสุขสบาย จะมีความรู้สึกว่าหัวใจสงบสุข ใจมันอิ่มเอิบใจมันมีความสุข หมายความว่า นั่นอาจจะแสดงเป็นเครื่องหมายว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดร์นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว เขาจะขมักเขม้นในการกระทำความดี พอวันต่อมาพอตื่นขึ้นมาแหมอยากจะทำความดีอยากจะซอดกออยากจะ ทำความดี นี่แหละ มันเป็นเครื่องหมายได้ว่า เมื่อคืนนี้อาจจะเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ นะครับ พอเราพูดถึงเรื่องของการกระทำเนี่ย ผมก็อยากจะพูดเสริมตรงนี้นิดนึงว่าการทำความดีในรอมฎอนเนี่ยมันหลายอย่าง ที่เราทำมาแล้วนะ ถูกต้องไหม นั่นคือ ละหมาดฟารดู อย่างเข้มแข็งละหมาดตะรอเวียละหมาดวีเตสอ่านอัลกุรอานไม่จบเล่มไม่เป็นไร อ่านอัลกุรอานแล้วก็ซิกรุลลอฮ์ศอลาวาตนบีขอดูอา ยังขาดอะไรสักอย่างไหม นบีส่งเสริมให้ทำซอดาเกาะห์ นี่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัฟดอลุสซอดะเกาะห์ซอดะเกาะห์ฟีรอมฎอน เห็นนะ การทำซอดะเกาะห์ที่ประเสริฐที่สุดคือการทำซอดะเกาะห์ในเดือนรอมฎอน นะ นี่ข้อมูลที่เราได้จากสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ ตรงนี้แหละ เราก็ เอา เรายังขาดกี่ข้อที่ได้กล่าวมาเราทำใช่ เราทำซอดะเกาะห์ นะครับ ท่านครับ ผมเคยพูดเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว บอกว่าเราแลกเงินสกุล เราใช้เงินสกุลอะไรตอนนี้ นะครับ เราใช้เงินสกุลบาทใช่ไหม เราใช้เงินบาท เราไปแลกเงินบาทเป็นเงินสกุลสวาบใช่ แน่ เอา วันนี้เราจะมาแลกเงินจะมาเปลี่ยนเงินไม่ใช้เงินดอลลาร์เอามีดอลลาร์ก็ไปเอาเป็นเงิน สวาบมีเงินบาทก็เอาไปแลกเป็นเงินสวาบจ้ะ นะครับ ไอ้เงินสวาบที่ว่านี้หมายความว่าไงหมายถึงเป็นเงินสกุลสำคัญมากเลย นะเป็นเงินสกุลที่เราจะเอามันไปใช้ในวันกิยามะห์ ใช้ในวันโลกหน้าเนี่ย ไอ้เงินบาทเราใช้ในดุนยา เงินดอลลาร์สมมุติว่าเรามีดอลลาร์ใช้ดอลลาร์ในดุนยามีเงินหยวนใช้เงินหยวนอะไรในดุนยา มีเงินบาทใช้เงินบาทในดุนยามีเงินริยาลแบบซาอุดีอาระเบียเราก็ใช้ในดุนยา แต่ใช้ในอาคิเราะห์เราเปลี่ยนมัน เราจะเอามันไปใช้ในอาคิเราะห์เราเปลี่ยนมันเปลี่ยนจากเงินบาทเป็นเงินอะไรเป็นเงินสกุลสวาบ นะ <laughs> เพื่อเราจะเอาไปใช้ในวันอาคิเราะห์นั่นเอง สวาบแปลว่าอะไรสวาบแปลว่า เป็นผลบุญเป็นการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า เราใช้มันบาทหนึ่งอัลลอฮฺก็จะตอบแทน นะอัลลอฮฺก็จะให้เรา700 บาท นะครับ ใช้ไป100โอ้โหพอใช้100นี่ผมคิดไม่ออกแล้วว่าเท่าไหร่ แล้วแต่ใช้ไป500เอาคิดไม่ออกแล้วใช้ไป 1,000 ว่าจะได้มากมายขนาดไหนเพราะว่าแค่ใช้ไป1 บาทในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย จะได้เท่ากับ700 บาทหรือว่ามากกว่านั้น นะและทีนี้ถ้าเราใช้ไปเยอะๆล่ะเราจะได้ผลบุญมากมายขนาดไหน นั่นแหละเงินสกุลสวาบนี่แหละเราจะเอาไปใช้ในวันอาคิเราะห์ ไปเข้าบัญชีเราเอาไว้ ไปเข้าบัญชีอาคิเราะห์เอาไว้ เพราะว่าบัญชีดุนยาเนี่ยนะเราไปอยู่ในธนาคารไหนก็แล้วแต่เนี่ย บัญชีดุนยาเราต้องพูดว่าบัญชีธนาคาร เราจะอยู่ในธนาคารไหนก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่าไปอยู่ในไอแบงค์ด้วยดีครับเพราะว่าเป็นธนาคารอิสลามีนะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่บอกให้ทราบว่า มันไม่มีดอกเบี้ยอะไรทำนองนี้นะครับ ตกลงว่านั่นคือ เราเตรียมไว้ใช้ในดุนยาแต่ที่เราจะเตรียมไว้ใช้ในอาคิเราะห์นี่คือเงินสกุลสวาบนะ มันเป็นอย่างนั้น นะ นี่แหละ เรา ด้วยการที่ว่า เราเอาเงินบาทของเราไปซอดะกอฮ์ ความหมายก็คือเอาเงินบาทเราไปซอดะกอฮ์เอาเงินดอลลาร์ถ้าเราใช้ดอลลาร์เอาไปซอดะกอฮ์ถ้าเราใช้เงินเหรียญเอาไปซอดะกอฮ์เราใช้ดีนาร์ เป็นบางประเทศก็ไปซอดะกอฮ์เราใช้เงินดิรฮัมเอาไปซอดะกอฮ์นั่นแหละมันจะไปอยู่บัญชีเราบัญชีอาคิเราะห์ จะไปอยู่ในบัญชีอาคิเราะห์พอวันอาคิเราะห์เราเบิกมาใช้ได้ เห็นนะ เหมือนกับที่เราเบิกมาใช้ใน ของที่เราฝากไว้ในดุนยาแล้วก็เรามีความจำเป็นก็ไปเบิกเงินมาใช้อะไรทำนองนี้นะครับ นั่น ส่งเสริมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราเนี่ยทำซอดะกอฮ์และก็บอกว่าซอดะกอฮ์ที่ดีที่สุดคือซอดะกอฮ์ใน รอมฎอน นะครับ อินชาอัลลอฮ์เราก็หวังความโปรดปรานและหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าอย่างนั้นนะครับ นี่เขามีคำถามอีกคำถามหนึ่ง นะ เขาถามว่า ไอ้ ถ้าอะไรเนี่ยอ๋อ ไลลาตุลกอดอีกไม่ย้อนแล้วไม่มาจะข้ามคำถามนี้ไปเลย นะนบีทำตัวอย่าง อ๋อเขาถามว่านบี ท่านทำตัวอย่างไว้ไหม ว่าท่านเนี่ย อ่านกุรอานมากใน10คืนสุดท้ายของรอมฎอน ละหมาดมากใน10คืนสุดท้ายของรอมฎอน ดูอามากใน10คืนสุดท้ายของรอมฎอน ตรงนี้จะบอกว่า มีครับแน่นอนที่สุดเลย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง10คืนสุดท้ายของรอมฎอนด้วยการละหมาดด้วยการอ่านอัลกุรอานด้วยการซิกรุลลอฮ์ด้วยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาควบรวมถึงขอดุอาให้กับประชาชาติของท่านด้วยก็คือขอดุอาให้พวกเรา นะนบีไม่ค่อยได้นอนเลยตามหะดีษที่บันทึกในมุสนัดของอิหม่ามอาหมัดและในโซเฮียมุสลิมนะครับ ว่าพอ10สุดท้ายนี่นบีไม่ค่อยได้นอนเลย จะนอนงีบเดียวจะขึ้นมาทำอิบาดะห์ ขึ้นมาทำอิบาดะห์แล้วก็จะปลุก คน ปลุกครอบครัวของท่าน ใครที่มาอยู่ในบ้านท่านลูกๆหลานๆอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะปลุกขึ้นมาให้ทำอิบาดะห์กัน โดยทั่วหน้า นี่ ตกลงว่าเราก็ได้สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้เราก็อินชาอัลลอฮ์ทำแบบนบีนะละหมาดให้เยอะอ่านกุรอานให้เยอะขอดุอาให้เยอะซิกรุลลอฮ์ให้เยอะ ใน10สุดท้ายของรอมฎอนนั่นแหละครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม